พี่แค่จะบอกวิธีการง่ายๆนะฮะในการค้นหาตัวเองเนี่ยนะเราจะต้องทำตามคำพูดนี้จริงๆคือมันต้องค้นหาจริงๆอ่ะเวลาเราจะอยากจะเจอของอะไรสักอย่างเราจะทำสิ่งที่เรียกว่าการค้นหาจนกว่าจะเจอซึ่งถ้าเกิดมันอยู่ในบริเวณที่เรากำลังค้นหาพอดีเราจะเจอทำไมไม่อยู่ในบริเวณนี้มันก็ต้องไปค้นหาเรื่อยๆอยู่ที่ว่าของเล็กของใหญ่มันอยู่ที่สูงมันอยู่ที่ต่ำ
อืม ครับผม ครับผม อืมครับผม
ชีวิตก็เหมือนกันการค้นหาตัวเองเนี่ยคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองทำอะไรแล้วดูซิว่าผลของการทำสิ่งนั้นมันสะท้อนเป็นรูปของความรู้สึกกลับมาที่เราอย่างไรเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันกว่าจะเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นกว่าจะตอบได้ว่ามันเหมาะไม่เหมาะกับเราบางทีมันอาจจะต้องทำสักพักมันอาจจะต้องทำในระดับที่ลึกลงไปหรือเรื่องบางเรื่องแม่งเหี้ย5
อือฮึครับ
นาทีกูรู้แล้วนี่ไม่ใช่กูแน่อะไรเงี้ยก็มี